เอาดิ โอเคได้อยู่ หลังเพื่อนหลังหลังหลังหมอหลังหลังโอเค มาปืนไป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 ปืนมาปืนมาปืน มาดิเอาบาลาบาลามาดิไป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  ทุบทุบเร็ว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 โอเคสวย นี่โดนกูโดนกูโอเคมาดิ มาดิมาดิ ว้าตาย สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม SAIJAI นะครับเราอยู่กันในเกมสีทั่วไปสองวันนี้ผมก็จะเล่นตามคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งน้องผมเล่นเป็นตัวนี้ Engineer ของก็ตามนี้เลย นี่ขอมาโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go let's go เหมือนว่าเซตนี้จะเป็น Engineer สายบู๊เปล่าวะใช่ปะ ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นผมไม่เคยรู้อ่ะ <laughs> ปกติเล่นแค่ Scout Soldier ประมาณนั้นแหละ Sniper ประมาณนั้นแหละ โอเคเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ทำไมมันห้าวจังอะ โอเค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  นี่เนี่ยโดนกู อุ้ย มาดิมาดิ ไม่จะตายจะตายเหี้ย ช่วยแหละ กูโดนอะไรอ่ะ เอ้า กูโดนป้อมปืนกูยิงตายอะนะ โอเค ทำร้ายทำร้ายทำร้าย นี่อ่ะพังไปดิ
Medic, please.
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันพังพังป้อมปืนกูเออ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มาดิ มาดิเอาเปล่ามาดิโอ้ยเหี้ยป้อมปืนกูไม่ นี่นะมึงอาจเหรอมึงอาจมึงอาจ มาดิมาดิมาดิ มาดิ Soldier มาดิอุ้ยอุ้ยเหี้ยจะตายแอะ โดนนะโดนนะเข้ามาโดนนะเข้ามาโดนนะ อะไรอ่ะ ทำไม่ดีมากป้อมปืนน้อย ทำไมล่ะ มาดิมาดิเฮ้ย sniper เกือบแล้ว มานี่มานี่มานี่ โอเค มาตรงนี้ เดี๋ยววะเดี๋ยววะโอเคสวยไม่จะตายวะจะตาย เฮ้ยทำไมมันปิงมากเลยวะ เอ้า ทำไมมันรู้สึกแหลกๆวะ
Medic! Medic!
เฮ้ยป้อมปืนกูไอ้ทำไรฮะ สวยป้อมปืน ทำได้ดีมาก นี่ไงโดนทำแล้วปืนกูฮะ เอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ย โอเคซ่อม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  จะตายว่ะจะตาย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  ทุบทุบ เฮ้ยโจเจอร์นี่ไม่ไม่โดนไม่โดน <laughs> เสียใจด้วย ทุบ เฮ้ยนี่ spy ชัวร์กูรู้เลยเนี่ยนี่ spy กูรู้เลย เฮ้ยไม่โอเคได้อยู่ เจอพังกูเหรออย่าหวังนี่ เอามาปืนกูพังแล้ว มาดิ มาดิ หมอหมอโอเคโอเคหมอ วาง ยิงแม่งเลยมาดิมาดิมาดิ <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่อ โคตรมันอ่ะใส่เนี้ย โดนแดก สวยป้อมปืนน้อย มาเลยมาเลยเฮ้ยอย่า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 โอเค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  โคตรโหดอ่ะ เออเซนนี่โหดดีว่ะ มาดิอุ้ย สวยสวยป้อมปืนสวยสวยสวยนี่โดนโดนไม่ตายวะโอ้โหแม่งโคตรถึกอ่ะ เฮ้ยเซนนี่สุดยอดอยู่นะ ไปมานี่มานี่มานี่ พังแน่เลย ไม่ <laughs> สร้างใหม่ดิโอเค มานี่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  ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะ นี่ไงโดน โดนไม่ต่อหน้ากูเลยฝั่งบังอาจบังอาจ บังอาจป้อมปืนกูบังอาจ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคนี่ นี่ว่าไม่มีใช่ไหมโอเค มานี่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  มาแล้วจ้ามาดิมาดิ ยิงเลยป้อมปืนยิงเลย ยิงเลยเอ้าพังซะแล้วไม่ มันพังง่ายไปหน่อยอะเลขแค่ร้อยเดียวเอง โอ้ย heavy heavy โอ้ย หลบกันหลบกัน มาดิ โอ้ยจะตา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 ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำลายก่อนโอเค สร้างสร้างใหม่สร้างใหม่เลยไม่ต้องเสียดายหรอก อุ้ย โอ้โห สวยเพื่อนนี่ไงโดนโดนแดกโดนแดก ต่อยแม่งเลยมาดิต่อยแม่งเลย <laughs> ทุบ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  ไปต่อไปต่อไปต่อ วางตรงนี้แหละมาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาออกมาออกมา แน่มาดิ engineer มาดิ ไปไหนทำอะไรทำอะไรเหรอเฮ้ยป้อมปืนช่วยด้วยป้อมปืน มาดิจริงก็มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ อยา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  ไม่เซนที่กู โอเคสร้างใหม่ มันถูกร้อยเดียว โอ้โห สวยเพื่อน ยังเดือด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดน โอเคสวย ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืน มานี่มานี่โอเค ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะ นี่อย่าโดนโดน มาดิ โอ้แหละ ไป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  ไม่นะป้อมปืนกูไม่นะ ไม่ป้อมปืนกูไม่อย่าอย่าอย่าโอเคซ่อมทันมาดิมาดิ เกือบพังแล้วป้อมปืนฉัน มาดิเฮ้ย spy spy เหรอแหละ นั่นไงกูว่าแล้ว เฉย นี่ไงโดน เฮ้ยโอเค หมอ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 หลังนะหมอหมอหมอ นี่กระโดดยิงกระโดดยิง มาดิแหละตายแก <laughs> กูว่าแพ้ว่ะ <laughs> เพื่อนไม่ยึดกันเลยกูว่าแพ้แน่ๆ โอ้ เชี่ย สวยแล้ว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  มาดิโอ้โหเหี้ยโคตรแรง โดนโอเคดีทำได้ดีมากน้อง <laughs> น้องป้อมปืนทำได้ดีมากครับมานี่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  โอเค วางวางยิงยิงยิง มานี่มานี่มานี่ กูแพ้แน่เลยว่ะ นี่ไง ไปไหนวะ กูแพ้ว่าไม่ยึดกันอ่ะ เพื่อนมายึดเลยแพ้แน่ๆอุ้ยแอบตาย แอบเลย แอบเลย โอ้ ไอ้เชี่ยมันเข้ามาไม่ ไม่โดนแอบ มาดิ อุ้ย heavy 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 โอเคสวยเพื่อน ขออนุญาตหน่อยครับขออนุญาตหน่อยครับขออนุญาตหน่อยครับโอเค เฮ้ย spy ชัวร์ นี่ไงโดนบังอาจบังอาจ มาดิ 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 <laughs> ไอ้เหี้ยว่าปืนพัง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไปอยู่บ้านมันดีกว่า ไม่เห็นใช่ไหมโอเค ไม่เห็นใช่ไหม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  มาดิ ต่อยแม่ง มาดิ ต่อยแม่ง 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 <laughs> เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ย เฮ้ย สวย ป้อมปืน มานี่ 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 โอเค เอ้า อะโธ่ นี่โดน โดน เฮ้ย มาดิ ไม่ตายวะไอ้เหี้ย โอเค กูจะตายเองซะแล้วเนี่ย ไม่ ไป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  มาดิ มาดิ เอาปะล่ะ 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 โอ้ย จะตาย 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 ขอนะ ขอนะ โอเค ขอบคุณครับ มาดิ ป้อมปืนกู เฮ้ย มานี่ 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 คลิกขวา คลิกขวา เออ ตรงไหนดีวะ โอเค นี่แม่งเลย มาดิ เอาปะล่ะ นี่จะโดนกู เฮ้ย สเกล สเกล โดนกู แอะ โอ้โห ป้อมปืนกูแม่งโดนลุม <laughs> มึงทำลงคอได้ไงวะ ป้อมปืนจิ๋วๆอ่ะ มึงลุมได้ไง ไอ้พวกใจบาป โอ้โห พังอีกแล้ว กูเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ นี่โดน ไปสเกล สเกล เพื่อนสเกล ป้อมปืนพังอีกแล้ว อะไรวะ โอเค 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย มียาป่ะ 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 ชนะว่ะ โอเค สวย ชนะ โดนกูแน่ นี่จะโดน โดน <laughs> หนีไปไหน มึงจะหนีไปไหนฮะ มาอ่ะ มาพังป้อมปืนกู นี่ มันคือแค้นที่มึงทำร้ายป้อมปืนกู ลุมด้วย นี่วางเลย เออ <laughs> วางปุ๊บพังปั๊บเลยกูแม่งเอ้ย โอ้โห ไม่ได้เอายากว่ะ โอเค โอ้ พังอีกแล้ว ไม่น่าวางได้ นี่ สปายเพื่อน นี่โดนกู มาดิ มาดิ เฮ้ย จะตายว่ะเฮีย โอเค เส้นที่กูทำอะไรฮะ เอาหมด หมดมาเลย เอ้ย อย่า มาดิ แต่ตายเลือดไม่เต็ม เอาไม่ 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 นี่โดนกู โดนกู มาดิ มาดิ ป้อมปืนมาจ่า มานี่ ป้อมปืนมานี่ ป้อมปืนมานี่ มานี่ มานี่ โอเค โอ้โห โดนลุมก็ไม่ไหวว่ะบางทีอะ <laughs> เรียบร้อยพังหมดเลย แย่แล้ว มาดิ อุ้ย ใครวะ เอ้า มาดิ มาดิ ไมโลโอวัลติน พังแม่งเลยมาดิ โอเค ป้อมปืน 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 โอเค มาดิ อุ้ย จะตายวะ จะตาย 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 โอเค เฮ้ย โซเจอร์ นี่โดนกู โดนกู โอเค มาดิ มาดิ
All right, incoming. Come on. Medic, please.
หมอช่วยด้วย <laughs> อุ้ย ใครวะ โอ้โห เออ ป้อมปืนสวย กูว่าด่านเนี้ย ไอ้ฝ่ายป้องกันแม่ง รู้สึกว่ามัน ที่ทำเลมันดีกว่าว่ะ ไม่รู้ว่าส่วนตัวนะ โอ้โห พังอีกแล้วป้อมปืนกู โอเค โอเค ได้ด้วย หนึ่งตัว ทำลายป้อมปืน ทำลายป้อมปืน นี่จะโดน ร้อยเมตร เฮ้ย มาดิ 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 <laughs> เฮ้ย ใจเย็นๆ ป้อมปืนกู นี่ โอเค ซ่อม จะตายแล้วจ้า จะตายแล้ว โอเค นี่โดน โดน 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 มาดิ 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 อุ้ย พังอีกแล้วอ่ะ นี่โดดยิง กระโดดยิง แหละตาย โอ้ยเหี้ย ปิงสองร้อย what the fuck นี่ไง โดน โอ้โห เฮฟวี่ ต่อยแม่ง มาดิ ต่อยแม่ง <laughs> มาเดชจะเกาเอาเปล่า ไปไหนวะ มาดิ แอบอะไร ไม่ต้องแอบ นี่โดนกู สมัยสมัย เอ้ย ไม่ทัน ไอ้เหี้ยเดินติดหิน
Building a sentry.
กูตายแน่
My sentry's down.
มาดิ
Building a sentry.
มาดิ
Sentry's down.
สร้างใหม่ โอเค มา มาดิไพโลมา มันจะยึดได้ป่าววะ รู้สึกมันโกงก็โกง โกงโกง ไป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  โอเค
Pushing the cart.
ทำไมก่อน ทำไมก่อน โอเค เนี่ย เออ สวย นี่ต้องเฮฟวี่ ช่วย สเกลมา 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 โอ้โห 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 ว่าไม่ไหวว่ะแม่ง นี่โอเค สวย ป้อมปืนยิง กูพยายามสุดแล้ว
My sentry's down.
<laughs> โอเค ไม่ไหวอ่ะ
Building a sentry.
โอ้ย เฮ้ย หลังมา โอ้ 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 นี่จะได้ปะวะสองนาทีเองอ่ะ คนดูว่าผมจะชนะหรือแพ้ตอนเนี้ย ห้ามกอนะเว้ย คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาเลย <laughs> เฮ้ย ป้อมปืน โอ้โอ้ย ชิบไม่ไหววะ <laughs>
My sentry's down.
โอ้ เซนที่กู
I'm building a sentry.
เนี่ยโดน เฮ้ย Soldier Soldier นี่ นี่ นี่ไง
Hey, Beaufort Brains, you're dead.
มานี่ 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 มาดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมา ดัน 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 เฮ้ย เพื่อนหลัง หลัง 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 โอเค ป้อมปืนทำงานดีมาก ป้อมปืน มาดิ มาดิ ไมโล โอ๊ย ตาย เป่านะ เป่าหน่อย เออ เป่าให้หน่อย โอเค ไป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  แบก แบก แบกรถไป แบกรถไป โอ้โห ยัยป้อมปืน เฮ้ยมันจะเอากู โอเคสวยเพื่อน เออป้อมปืนทำงานดีมากเลยว่ะ โอ้โหเฮีย โอ้โห ป้อมปืนยิงมากป้อมปืนยิงมาก ป้อมปืนยิงเลยป้อมปืนยิงเลย ไอ้เชี่ยมันแบบทำเลดีเกินไปฝั่งมันนะ <laughs> โอ้โหตายเออโหหลังแดกอีก ต้องเอา heavy แบกแต่เพื่อนเราเล่นแค่ตัวเดียวไง โอเค แบกแบกแบกอุ้ย นี่โดน วาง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 โอเคนี่ reload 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 โหเชี่ยไม่ไหวว่ะ ฝ่ายตั้งรับแม่งก็โหดเกิน นี่โดน Soldier เพื่อน Soldier โอเค คิดว่าแพ้กูแพ้ โอเค ไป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  ไอ้เชี่ยป้อมปืนสองกระบอกไอ้สัตว์เอ้ย หลัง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  เอาดิ โอเคได้อยู่ หลังเพื่อนหลังหลังหลังหมอหลังหลังโอเค ป้อมปืนไปไปไปป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืน มาดิเอาปลาลาปลาลามาดิไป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  ทุบทุบเร็ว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 โอเคสวย นี่โดนกูโดนกูโอเคมาดิ มาดิมาดิ ว้าตาย เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยโอเค โอเคป้อมปืนทำงานดีมากป้อมปืนทำงานดีมาก นี่โดน พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้ว เฮ้ยใครวะหลังกูเนี่ยโอ้โห ไอ้เชี่ยเหมาะ heavy มาดิ heavy heavy มา ต้องเอา heavy นี่เว้ยดันเว้ย คลิปนี้ยกให้ป้อมปืนกูเลย MVP มาก <laughs> ป้อมปืนจิ๋ว อ้าวพังแล้วป้อมปืนกูโอเคไม่เป็นไร มาดิไปไหนไปไหนไปไหนแล้วอุ้ย มาดิเพิ่มเลือดแล้วมาดิหนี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 เหรอโอ้แพ้เหี้ยเอ้ยแอะ <laughs> กูทำเต็มที่แล้วนะเนี่ย โอ้กูเล่น Engineer แบบว่าเต็มที่มากๆอันเนี้ยไอ้เชี่ย <laughs> โอ้ย ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะและกด sub ให้ด้วยนะครับ อยากเล่นตัวอะไรอยากเล่นปืนอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ โอเคไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย